สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ วันนี้ก็พาพี่น้องมากินกะเพรากุ้งเผ็ดๆถาดยักษ์เลยนะครับ พี่น้องมาเป็นถาดยักษ์เลยครับ มีไข่เจียว
กะเพรากุ้งเผ็ดๆราดข้าวนะคะพี่น้องถาดยักษ์
ใช่ครับ แล้วก็ไข่เจียวเนาะ
ค่ะกินกับแตงกวานะคะ
ใช่ครับ ก่อนกินแลงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆคร
ขอบคุณมากๆค่ะ
ั บ มาพี่น้อง
มาค่ะ
ทานข้าวด้วยกันครับ
ใครยังไม่ได้ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะพี่น้อง ไม่ใช่กะเพราไข่ลาวนะคะพี่น้องกะเพราไข่เจียวนะคะพี่น้อง
กะเพรากุ้งเผ็ดๆครับ
กะเพรากุ้งไข่เจียว พริกแห้งพริกสดเลยนะคะพี่น้องเอาแบบแซ่บๆเลยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะถาดใหญ่ๆเลยนะคะ
มาค่ะพี่น้องกินข้าว จ้อมกันค่ะกินกับข้าวกุ้งเลยค่ะเนาะ
เผ็ดมากเลย มีแตงกวา แก้เผ็ดด้วยนะคะพี่น้อง
อร่อยดีครับพี่น้อง พริกแห้งพริกสดมาเป็นชนนะครับพี่น้อง
กุ้งก็ไม่ได้ใส่เป็นตัวนะคะพี่น้อง
ครับ
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพราะว่า ถ้ามันเป็นตัว แบบว่า เครื่องปรุงมันไม่เข้าในกุ้งมันนะคะพี่น้อง นี่ ก็เลยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แซ่บมากเลยนะคะพี่น้อง
สุดยอดครับ
กุ้งตัวใหญ่มันเยอะมากเลยเนาะ
ได้ครับ ไข่เจียวครับพี่น้อง พริกนี่ สุดยอดเลยครับ น้องมนต์บอกว่าอยากกินแบบแซ่บๆครับพี่น้อง
ก็เลยใส่ทั้งพริกแห้งพริกสดเลยนะคะพี่น้อง แบบถ้าเป็นกะเพราหรือว่า คะน้าหมูกรอบอะไรอย่างนี้ ต้องเผ็ดๆนะคะพี่น้องมันถึงอร่อย
อยากกินข้าวหน้าหมูกรอบ แต่ว่าไม่มีหมูกรอบ
ต้องซื้อหมูสามชั้นมาทำเอานะ เคยทำแล้วครั้งนึง เราข้างนอกไปตลาดซื้อมา หมูสามชั้น เรามาทำกินเอง ถ้าเรามาทำเองได้เยอะนะคะพี่น้อง
ถ้าซื้อที่เขาทอดแล้วก็ได้ไม่เยอะเนาะแต่แล้วก็เข้าใจนะว่า
นี่จ้ะ
ทำยากอยู่เนาะ น้ำมันมันกระเด็นเมื่อก่อนเนาะมือน้องมนนี่โลน เกือบจะทอด มือเลยครับพี่น้องน้องมน เพราะว่า เมื่อก่อนน้องมนเขายังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเนาะ เวลาต้มเสร็จแล้วก็มา เอาฉับแล้วก็เกลือทาเนาะ เอาซ่อมจิ้มจิ้มจิ้มแล้วเอาเกลือทาแล้วก็ทอดเลยครับพี่น้องที่นี่ในห้องโคเป็นน้ำมันหมดเลยครับ แต่ใช่
มันต้องตากให้มันแห้งเนาะ
หลังๆมาน้องมนเขาก็เริ่ม รู้ว่า ต้องทำยังไงถึงให้น้ำมันไม่กระเด็นนะ ต้มเสร็จแล้วก็มา ทาเกลือเนาะใช่ไหม เอาซ่อมจิ้มแล้วก็ทาเกลือแล้วไปตากก่อนครับพี่น้อง ถ้าไม่มีแดดก็ถ้ามีเครื่องอบก็
เอาน้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูกับเกลือเนาะ ถ้าไม่มีแดดก็มีถ้ามีตู้อบก็อบให้แห้งเนาะ ก็มาทอด แบบนั้นสบายครับพี่น้อง น้ำมันไม่กระเด็นเลยเนาะ ไม่ว่า
ตอนม้วนมาอยู่แรกๆก็ไม่ได้ทำกับข้าวไม่เป็นนะคะพี่น้อง ไม่เคยทำ
เพราะว่ามีคนทำกับข้าวนะมีป้า
ใช่ค่ะ
ทำกับข้าว
ป้าออกไปก็มนก็กังวลอยู่นะคะพี่น้องปวดจนเครียดจนไมเกรนเป็นไมเกรนเลยปวดหัว
<laughs> ป้าโกรธทำไม่ได้นะ ทีนี้ ป้าไปแล้วแรงก็มาอยู่เนาะ ทีนี้น้องมนเขาก็เลยเป็นคนไม่โคเลยครับพี่น้อง ทำกับข้าวแทนป้าเลยครับ แรงก็เป็น
ยกมือ
ผู้ช่วยครับพี่น้อง <laughs> ลูกมือช่วยนู่นช่วยนี่ล้างนู่นล้างนี่อะไรเงี้ยครับ สุดท้ายก็ พอได้นะ
น่าจะ3 ปีแล้วหรือว่ายังไม่ถึง3 2ปีกว่านะ
เกือบ 2 ปีกว่าครับ ถ้าบางอย่างเราไม่ทำไม่เป็นเราไม่รู้อะไรเงี้ยเนาะ เราก็ดู YouTube ครับพี่น้อง
เราก็ค่อยๆปรุงเอาเนาะเครื่องปรุงก็
ใช่ครับ
ถ้าเรายังทำไม่เป็น
เพราะว่า เราก็ไม่ทำเยอะเนาะตอนแรก ทำไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ไม่ว่าทำอะไรครับพี่น้อง ชีวิตคนเรามันก็มีผิดพลาดเนาะมันก็ เอาเรื่องผิดพลาดมาเป็นบทเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ คนเราเกิดมาไม่มีใครหรอกครับพี่น้องทำเป็นทุกอย่างหรือว่ามีพร้อมทุกอย่าง มันก็ ต้องเรียนรู้เอาบ้าง ลองทำเอาเองบ้างอะไรเงี้ยครับ น้องมนต์ก็ไม่อยากให้ป้าออกมาแค่นั้นเนาะ ป้าก็ทำกับข้าวให้เจ้านายไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ป้าเขาก็อายุเยอะนะเขาก็อยากพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง เขาก็กลับไปอยู่บ้านเนาะตอนนี้สบายแล้วครับ
เพราะว่ามนไม่ได้ฝึกอะไร ถึงเครียดเนาะ
ใช่ครับ
ทำ มนตอนอยู่กับป้ามนก็เป็นคนทำความสะอาดซักผงซักผ้าอย่างเนี้ยครับเรื่องกับข้าวมนไม่ได้รู้อะไร ก็เลยไม่สนใจ ไม่ได้ทำ กับข้าว ทีนี้ป้าก็มาออกกระทันหันเลย
ตอนแรกป้าก็ตั้งเรียนเนาะ แล้วก็ออกเร็วก็ไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยน้องมนต์เขาก็ยังไม่ได้ ทันได้เรียนรู้อะไรจากป้าเลยนะทำกับข้าว ป้าก็ออกน้องมนต์เขาก็ ต้องทำนะครับพี่น้อง เพราะว่าเลี้ยงก็ ไม่เคยทำครับกับข้าว ว่าอยู่ที่เจ้านายเก่าเขาก็ทำ เอง แค่ช่วยเขาอะไรนะครับ
เผ็ด แต่อร่อยมากนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ